เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้การใช้งานเมนูนะครับรายชื่อผู้แจ้งเหตุดูนะครับว่าเราสามารถใช้อะไรเขาได้บ้างนะครับ เข้ามาเลยนะครับมาที่เมนูรายการผู้ถูกร้องทุกข์นะครับแล้วเลือกที่รายชื่อผู้แจ้งเหตุนะครับ ก็จะปรากฏรายการผู้แจ้งเหตุนะครับทั้งหมดขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เราสามารถเลื่อนไปดูรายการนะครับต่างๆนะครับเพราะว่าในหนึ่งหน้าจอนะครับจะ ปรากฏได้เพียง100รายการนะครับ และสามารถที่จะเลื่อนไปหน้าตามที่ต้องการนะครับโดยระบุได้เช่นเดียวกันนะครับกับเรื่องของรายการร้องเรียนร้องทุกข์นะครับตรงนี้เหมือนกันนะครับสไลด์บาร์มีให้ใช้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้สามารถค้นหานะครับชื่อข้อมูลต่างๆได้เหมือนกับตัวรายการร้องเรียนร้องทุกข์นะครับโดยระบุเพียงบางส่วนนะครับ ระบุเพียงบางส่วนก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ จะปรากฏขึ้นมาพิมพ์เพียงบางส่วนนะครับ ที่มี ตรงก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ค้นหาได้นะครับตามแต่ที่เลือกเลยนะครับ ถัดไปเราลองเข้าไปดูนะครับว่าเราสามารถที่จะใช้งานอะไรเขาได้บ้างนอกจากนี้นะครับคลิกเลือก ผู้ร้องทุกข์นะครับสักคนหนึ่งนะครับ ลองเป็นคนนี้ดูนะครับ เช่นเดียวกันด้านซ้ายจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับของผู้ร้องทุกข์นะครับทั้งหมดเลยที่ได้ระบุไว้ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้จะถูกลิงก์กับเมนูบุคคลนะครับ ในส่วนนี้แก้ไขไม่ได้นะครับถ้าท่านจะแก้ไขก็ต้องกดที่แก้ไขนะครับขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของท่านที่มีด้วยนะครับว่าท่านสามารถแก้ไขได้หรือไม่ ในส่วนถัดไปเมนูด้านขวารายงานติดตามสถานะนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับจะเห็นว่านะครับ จะบอกว่าในรายละเอียดว่า ผู้ร้องทุกข์คนนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับแก้ไขอะไรบ้างโดยใครนะครับ เมื่อไหร่โดยใครนะครับแล้วร้องเรียนร้องทุกข์ตรงนี้สำคัญนะครับสามารถดูได้ว่าผู้ร้องทุกข์คนนี้นะครับได้มีการร้องทุกข์เรื่องอะไรมาแล้วบ้างนะครับ โดยที่จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมาตรงนี้นะครับผม